ประเทศไรที่นี่ประเทศสกิบบิดีวชิปากิโมนี่มีเวลาของนกคุมลี ออริโอกินละซิกมาใหญ่คืนนำทางวีวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ เล่นกันเลย
English or Spanish?
อืม เอ้ย แต่นี่มาลองดูอีกมีมนึงครับผม Freddy Fazbear แล้วหลังจากนั้นผมก็จะตั้งค่าให้เป็นแผนที่อันอื่นนะครับ อย่างเช่นแผนที่บรรยากาศแสง ซึ่งต้องใช้ Robux ผมเลยเปลี่ยนเป็นแผนที่ เอ่อผมเลยเปลี่ยนเป็น ตัวอะไรกินสกรีนไหม ส่วนผมจะเอา ถนน มันจะได้เหมือนกับงี้
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
เออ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  ความเสียหายทางอารมณ์คืออะไร ผมยังไม่เข้าโอ้
Emotional damage.
แต่ได้ขี้เดี๋ยวแจมอีก อันสอง สามใช่ไหม ผมจะเอา เดี๋ยวผมที่นี่ประเทศไรที่นี่ประเทศสกิบบิดี ลองพิมพ์มั่วๆดูเผื่อได้ เอิ่มได้ไหมเอ่ย กังฟูคนจรจัด ปั๊บปั๊บ อันนี้ผมพิมพ์มั่วๆไม่ได้นะ ไปไปไป ฮะ ชื่อนี้ what เดาๆเนี่ย ไหนดูซิมันคือมีอะไรกังฟูคนจรจัดจริงไหมเนี่ย ไหนจอดโอ้โห หมัดธรรมแดแตะนุง หมัดเทมแดแตะนุง อุกาแกจะต่อยเหรอ มีไว้ด้วยนะ นี่มันเวลาของนกคุมลี เฮ้ย มาคารีน่า มันมีตัวละครหลักอยู่ของผมเป็นโอเคโฟเมล อ่ะแล้วก็ ไอเด็กนี่ก็ ที วาย ดี โอ จี เปียดเปียดเปียด ล้อเล่น ที วาย ดี โอ จี เก้าห้าสาม เพื่อนผมมันบอกว่ามันพิมพ์มั่วๆแสดงว่ามันเป็นเจ้าของเจ้าของเอ่มเจ้าของคนที่สร้างแมปทอยสคูลหมาเก้าร้อยห้าสิบสามตัว หรืออีกอันหนึ่งก็คือขอบคุณหมาเก้าร้อยห้าสิบสามตัว มันไปดีใจอะไรขอบคุณหมาตั้งเก้าร้อยห้าสิบสามตัว เดี๋ยวผมถามมันวันอังคารกินนิปเตกุนคุมลีอันนี้พี่มั่วๆแหละ ได้ไหม ได้เอเบคอนสวัสดีครับ เอ่อ ขออนุญาตอยู่ชั่วคราว อันนี้หนึ่งอักขระสาม
Napoleon What will we do? There's nothing we can do.
ก้อนหิน บ้าอะไรวะมาอยู่ตรงนี้ ว้ายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอารมณ์ซึมเศร้า ผมลองเปลี่ยนอันไหนมีไหมนะเดี๋ยวขอทางแยกหน่อยแล้วกัน ทางแยกนี้เราใช้กับอะไรดี คะแนนฟิต ฮะ What the hell? โอ้ แก้วหินซอส อ๋อ The มันแปลว่า The Rock has The Rock Sauce ใช่ไหม The Rock น่าสงสัย ฉันบอกลามีน ว้ายช่วยฉันด้วย อย่าปล่อยมือฉันฉันต้องไปแล้วถึงเวลาของฉัน ลาก่อน ว้ายไปด้วย ยืนค่อนข้างแรงตกลงแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนบรรยากาศให้เป็นตึกดูครับสำนักงานใหญ่โรเบิร์ต เราอยู่บนตึกใช่ไหม ไม่เพื่อน ปล่อยมือฉันฉันต้องถึงเวลาไปแล้ว ไม่ ปล่อยมือซะ ฉันต้องการที่จะไปไม่ ลาก่อน ว้ายเออ โอ้ มันจะเป็นมีมดีไหม
Stop chewing so f*** out, bro. Leave that little guy alone. What the f*** is you gonna do if I don't?
ว้า ด่ากันซะแล้ว ว้า เป๊ะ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  นี่คืออีลอนมัส อื ม
This is Elon Musk.
เต้นรำไม่มีฟันคืออะไร ว้า เขี้ยวกุด ดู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  วาซ่าวาซาคืออะไรวาซ่า ว้าว วาซ่า เอ้ยไอไอดิด มาดิดิเฮ้ยฮาดิดใช่ไหม ฮาดิดมานี่ แล้วผมเป็นฮาซ่า ผมเป็นวาซ่า วาซ่า วาซ่า มีมของจริงนะ เบคอนเตะสวนเข้ามาแล้วมีโอเคโฟเมลมาวาซ่า ผมจะมาสัมภาษณ์มวยครับ ตอนนี้ไฮดิดต่อยหมัดขวาเข้ามาเบคอนไม่ยอมเตะไปแล้วมีคนมาซ่า อะไรคือเก้าบวกสิบ
You stupid. What's nine plus ten?
Twenty-one.
You stupid.
โอ้ twenty-one มันต้องเท่ากับสิบเก้าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด เธอเป็นใคร โอ้ คุณวิ่งทำไม เดินกว้างเดี๋ยวอันนี้คืออะไร บัว
Women.
เออ ฮะ คำของใครอ่ะ เดินกว้างคืออะไร ว้าวอ้วน ต่อไปคือ
Your channel is nothing. It serves zero purpose. You should reset character now and give somebody else a piece of that oxygen and ozone layer that's covered up so we can breathe inside this blue trapped bubble. Because what are you here for? To use religion and animal for content?
โอ้ย
Rethink your life. I mean that with a hundred percent, with a thousand percent.
ต้องเบอร์นะเมื่อ กี้ อันสุดท้ายที่คาโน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 คืออะไร ฮะ มันไม่จะจบ สี่สิบแปดนี่สี่สิบแปดใช่ไหม เดี๋ยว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 ผมจะพักพวกของฉันดูสิเป็นเปียโนใช่ไหม เอามาเฟล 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 ทำไมไม่ได้ให้ดิ เต้นรำนกโกรธเลย ไอโยมาดูนี่สิ
Hey, y'all, come look at this.
คืออะไรดูน่าจะเขียว เอาอะไรวิ่งมาทำไม
Hey, y'all, come look at
ไอโยมาดูนี่สิ หน้าจอเขียวไอ้นี่มันดูทำไม ไอไอคนสุดท้ายอะไอหมวกแดงอะไอหมวกแดง มันดูอะไรมันดูโทรศัพท์เหรอ
Hey, y'all, come look
เพราะมันไม่เห็นดู ดูมันจ้อง เนี่ยมันไม่เห็น แล้วมันวิ่งทำไมอ่ะ มันวิ่งเพราะเสียงร้องของผมหรือเปล่าร้องอ้า อ้า เพิ่งทำดูอืออันนี้น่าจะอันใหม่ พี่ชายเอล เออ
Brother, ugh.
เออ
What's that?
เออ
What's that, brother?
เอออะไรวะ ซี อี โอ ของ Risk Never จีน โอ้ภาษาจีน ซี ซี ชิปิชิปิชัปป้าชัปป้า อันนี้ผมขอไป อันจิโร่ คนนี้ชื่อซันจิโร่ ป้าดูบีดูบีดาบาดาบามาจิโกมีดูบีดูบีบูมบูมบูมชิปิชิปิชัปป้าดูบีดูบีดาบาดาบูมดูบูมบูม เฮ้ยมันว่ะ ชิปิชัปป้าชัปป้าดูบีดูบีดาบาดาบามาจิโกมีดูบีดูบีบูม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 ชิปิชิปิชัปป้าชัปป้าดูบีดูบีดาบาดาบามาจิโกมีดูบีดูบีบูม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 ชิปิชิปิชัปป้าชัปป้าดูบีเอ้ยเลย นี่คืออะไรใช้ทั้งสามตัว
And even though I don't have arms, I can do everything you guys can.
อ๋อถึงแม้ว่าข่อยจะ ไม่มีแขนแต่ ข่อยก็ทำได้ทุกๆอย่าง No the clap your hand and you have กวนบ่นี่ โอ้ยมีมนี้ไงที่พี่เขาทำอ่ะ เออน่าสนใจ
And even though I don't have arms,
ถึงแม้ว่า ข่อยยังไม่มีแขนแต่ข่อยก็ทำได้ทุกๆอย่าง
I can do everything you guys can.